สวัสดีครับ JENKITAIR ครับผม ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม สาม ห้า นะครับผม สำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมา เช็ค Honda CRV นะครับ รู้สึกจะเป็น Gen สองนะครับผม Gen สองก็ปีน่าจะประมาณสอง สองพันสี่น่าจะโดยประมาณนี้ สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ ก็คืออาการ ที่ ลูกค้าแจ้งมาก็คือ อยู่ดีๆก็แอร์ไม่เย็นนะครับแล้วมาดูกัน ดูจากการจับเกจน้ำยาดูนะครับ โอเคน้ำยาในระบบมีนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูภายในกัน อ่า อ่า ขั้นตอนแรกก็คือ ต้องลองเปิดแอร์ดูนะครับ พอดีเขาไม่ได้เปิดแอร์มา เปิดแอร์ เอ ซี ทำงานนะครับ ลมภายในเปิด โอเค แอร์ไม่เย็นนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับ ดูจากเกจน้ำยานะครับผม อ่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาดูก่อนครับว่า อ่า สัญญาณเปิดจากข้างในมาทำงานไหมนะครับ เบื้องต้นง่ายๆก็ดูที่พัดลมครับผม พัดลม ตัวหม้อน้ำหมุนนะครับ แต่ตัวของแอร์ไม่หมุนครับผมตัวของแอร์นิ่งเลย ตัวของแอร์นิ่งไม่หมุน แต่ตัวหม้อน้ำหมุน สรุปก็คือ คอมไม่ทำงานแต่ว่า พัดลมพัดลมมันจะทำงานร่วมกันนะครับผมตัวซ้ายตัวขวา ถ้าเปิดแอร์ออกมาเนี่ยยังไงก็ต้องทำงาน แต่ตอนเนี้ยไม่หมุนตัวหนึ่งอ่ะก็คือสันนิษฐานน่าจะเป็นที่ฟิวส์ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟิวส์กัน ฟิวส์ก็จะเป็นของคอมของพัดลมก็จะเป็นตัว ยี่สิบ แอมป์นะครับสีเหลืองตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับ CRV ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ test lamp วัดดูนะครับ test lamp วัดก็คือ โอเค ฝั่งขาเข้ามีนะครับ มีไฟฝั่งขาออก โอเคฝั่งขาออกไม่มี ฟิวขาดแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะลองหาฟิวมาเปลี่ยนดูนะครับ ปึ๊บ โอเค เสียงคอมทำงานแล้วครับ เอดูจากเกจนะครับผม คอมพิวเตอร์ทำงานแล้ว คอมพิวเตอร์ทำงานแล้ว แต่รู้สึกว่า ไฮจะสูงไปนิดนึง แต่ก็ด้วยอุณหภูมิตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าความเย็นมันใช้ได้ไหม พัดลมทำงานปกติไหม อ่าพัดลมหมุนแล้วครับสองตัวครับครบ อ่าดูความเย็นภายในนะครับ อ่าความเย็นมาแล้ว อ่าความเย็นมาแล้วครับผม ต่อไปสักยี่สิบ ยี่สิบสอง อ่ายี่สิบสององศาเนาะ โอเค คือขั้นตอนกันต่อไปเราก็ต้องดูนะครับว่าฟิวขาดเพราะ เหตุอะไร แต่ เปลี่ยนไปแล้วไม่ขาดครับ เดี๋ยวจะลองสักระยะ ถ้าลองสักระยะแล้วไม่ขาดก็คงต้องให้ลูกค้าไปใช้ดูครับว่า บางทีฟิวมันใช้งานมานานมันก็อาจจะเกิดการเสื่อมสภาพได้เหมือนกัน แต่จริงๆก็เป็นไปได้ยากนะครับ อาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งช็อต ดูจาก การที่มันขาดแล้วไม่ทำงานก็คือ พัดลม พัดลมตัวขวานะครับ ก็คือพัดลมแอร์ไม่ทำงาน แล้วก็คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานพร้อมกัน ก็แปลว่าฟิวส์ตัวเนี้ยควบคุมที่สองตัวเนี้ย ไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็อาจจะมีปัญหา แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็น ที่ตัว magnetic magnetic clutch คอมนะครับ ที่จะชอบชอบจะมีปัญหา แต่โดย การรื้อถอดมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงรุ่นเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขาดก็คงต้องเอาไปใช้ดูก่อนนะครับ ก็ลูกค้าคันนี้ก็ลูกค้าประจำครับ ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้เป็น อ่าเบื้องต้นนะครับ ให้เจ้าของรถได้เช็คเอง ดูเองว่าโอเค กรณี คอมไม่ทำงาน อ่าอาจจะฟิวขาดก็ได้นะครับอาจจะไปเช็คเบื้องต้นได้ดึงขึ้นมาดู โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อ่ายังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ถ้ามีรถมีปัญหาเข้ามานะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.